ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับเอกสารในการขอตั้งผู้อนุบาลหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าตั้งผู้ดูแลคนป่วยนั่นเองว่า ในการยื่นคำร้องต่อศาลจะต้องใช้เอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะเป็นคำถามจากแฟนคลับนะฮะ การตั้งผู้อนุบาลก่อนจะเข้าเรื่องหลักฐานเราต้องกล่าวเบื้องต้นก่อนว่าการตั้งผู้ดูแลคนป่วยหรือตั้งผู้อนุบาลเนี่ย ก็มีจุดประสงค์เพื่อดูแลรักษาปกป้องทรัพย์สินของคนป่วยนะฮะฉะนั้นไม่ต้องแย่งกันเป็นนะฮะไม่แนะนำให้แย่งกันเป็นนะฮะเพราะการเป็นเนี่ยต้องมาดูแลทรัพย์สินเขานะก่อให้เกิดหน้าที่นะครับเอาละครับเราเข้าเรื่องเลยว่าหลักฐานของการร้องขอต่อศาลขอเป็นผู้ดูแลคนป่วยหรือภาษากฎหมายเรียกว่าการแต่งตั้งผู้อนุบาลเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยครับ เอกสารที่ต้องใช้ก็คือทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ร้องและคนไร้ความสามารถทั้งสองอย่างทั้งทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนนะฮะ สามเอกสารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร้องกับคนไร้ความสามารถผู้ร้องคือใครผู้ร้องก็คืออาจจะเป็นลูกของคนป่วยนะฮะ อ่าแล้วก็แสดงความสัมพันธ์ว่า มีทะเบียนบ้านมีสูติบัตรมีใบการสำคัญการสมรสมีใบหย่านะฮะ หรือ แสดงว่าคู่สมรสของคนไร้ความสามารถหรือคนป่วยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วต้องมีอะไรครับมรณบัตร นะฮะหรือทะเบียนการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือบุตรบุญธรรมเป็นต้นนะฮะ อันที่อันต่อมาเนี่ยนะก็ต้องมีอะไรครับก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะฮะซึ่งระบุนะครับว่าผู้ป่วยคนนี้นะฮะเป็นโรคที่นะฮะ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หรือประกอบกิจการงานด้วยตัวเองได้เช่น โรคพิการนะฮะโรคพิการเช่นอัมพาตอัมพฤกษ์นะฮะแน่นอน นะฮะขยับตัวเองไม่ได้ไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะฮะหรือสมองเสื่อมนะฮะก็ไม่สามารถทำนิติกรรมได้เพราะสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่บริบูรณ์นะฮะ โดยใบรับรองแพทย์เนี่ยนะจะต้องมีอายุไม่เกินหกเดือนนะฮะนับแต่วันที่เอา วันที่ขอและวันที่มายื่นศาลนะฮะประการต่อมาก็คือภาพถ่ายของคนป่วยกับผู้ร้องนะฮะ ที่มาขอเนี่ยว่าภาพบนเตียงตอนรักษานะครับ ภาพตอนอ่าดูแลนะครับไม่ใช่ภาพตอนไปเที่ยวตอนที่เขาปกตินะไม่ใช่นะครับหมายถึงภาพตอนที่เราเขาป่วยนะครับเราก็เอามายื่นว่าเออเนี่ยเราได้เป็นผู้ดูแลจริงนะครับบัญชีเครือญาติก็แสดงว่าตัวผู้ป่วยเนี่ยเขามีพ่อแม่ชื่ออะไรนะครับแล้วมีลูกชื่ออะไรนะฮะมีคู่สมรสชื่ออะไรนะครับอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นนะครับถึงความสัมพันธ์นะฮะว่ามีทายาทจำนวนกี่คนนะฮะซึ่งบัญชีทายาทสามารถรับได้จากทนายความนะฮะอันที่เจ็ดก็คือหนังสือยินยอมจากทายาทคือ มีผู้คัดค้านหรือไม่มีผู้คัดค้านถ้าทายาทยินยอมทุกคนเนี่ยก็แสดงว่า ไม่มีผู้คัดค้านนะฮะก็ต้องมีหนังสือยินยอมเอาจากทนายความแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนของทายาททุกคนที่ยังอยู่ทายาทก็คือใครทายาทก็อาจถ้าผู้ป่วยมีพ่อมีแม่นะฮะก็ต้องเป็นพ่อแม่และก็ลูกนะฮะที่ให้ความยินยอมนะฮะหรือ ที่ให้ความยินยอมว่าอะไรให้ความยินยอมว่าให้นายกอไก่เป็นผู้ดูแลแทนคนอื่นนะฮะ อันที่แปดนะฮะอันสุดท้ายเนี่ยนะฮะหนังสือแสดงการเปลี่ยนชื่อถ้ามีนะฮะแล้วก็บัตรประจำตัวคนพิการนะฮะที่รับเบี้ย ของรัฐบาลอยู่ว่าเดือนละเท่าไหร่ได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องเอามาประกอบด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักฐานในเบื้องต้นนะครับในคดีการขอแต่งตั้งผู้ดูแลคนป่วยหรือการขอตั้งผู้อนุบาลที่ศาลนะครับ ถ้านะฮะจะขอขายเนี่ยก็จะต้องใช้เอกสารอีกชุดหนึ่งเช่นจะขายที่ดินนะฮะก็ต้องไปขอศาลนะว่าให้ศาลสั่งขายโดยมีเหตุผลว่าอะไรนะเช่นเอาเงินมาใช้ดูแลคนป่วยนะฮะทั้งคดีขอตั้งเนี่ยก็เป็นหนึ่งคดี คดีขอขายก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะฮะส่วนบัญชีเงินฝากของคนป่วยเนี่ยถ้าศาลมีคำสั่งแต่งตั้งแล้วเนี่ยผู้อนุบาลนะฮะก็สามารถไปถอนได้เลยไม่ต้องมาขอศาลสั่งขายหรือสั่งถอนอีกนะฮะเฉพาะที่ดินเท่านั้นที่จะต้องมาขอศาลเป็นคดีที่สองในการขอขายนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับแฟนคลับท่านใดนะฮะสนใจจะตั้งผู้ดูแลคนป่วยหรือผู้อนุบาลนะฮะ ของ พ่อแม่เราที่ป่วยแล้วมีทรัพย์สินมากจะต้องดูแลเนี่ยนะฮะ ก็อย่าลืมปรึกษาว่าจ้างทนายวีรยุทธได้นะครับรับทำขอตั้งผู้อนุบาล วันนี้ทั่วประเทศไทยได้ทุกจังหวัดสแกนเอกสารนะครับแล้วก็ ทนายจะส่งเอกสารให้ดูนะครับแล้วก็ยื่นแล้วก็รอเอกสารประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนระยะเวลานะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ